เที่ยวต่างประเทศครั้งแรกคนเดียว EP สุดท้ายมีแต่คำว่าประสบการณ์ เที่ยว 8 วันทำ plan มาแค่ 5 วัน ชะตากรรมมันเลยมาตกที่ EP นี้นี่แหละ เที่ยวญี่ปุ่นคนเดียว EP 4
เช้าวันนี้ อันนี้ซื้อตั้งแต่ Hakuba แล้วแต่ว่าเพิ่งจะมากินก็ ต้มน้ำไม่เป็น ตอนแรกมันเห็นแต่เครื่องแบบ ก็เลยบอกสตาฟว่าให้ช่วยส่งหน่อย แล้วเขาก็บอกว่ามันมีอันนู้นด้วย กูก็กูใช้อันนั้นแต่ อันนี้ก็รู้แหละ แต่ว่าก็ลืม
EP นี้นะคะก็จะเป็น EP สุดท้าย และใน EP นี้เนี่ยหอมก็จะพาทุกคนนะคะไปปั่นจักรยานรอบทะเลสาบ kawaguchiko เพื่อชมภูเขาไฟฟูจิ จากนั้นหอมก็จะย้ายเข้ามาใน Tokyo ไปพักกันต่อที่ย่านอูเอโนะแล้วพอเช้าวันถัดมาวันกลับเนี่ยเราจะไปช้อปปิ้งกันที่ย่านชิบูย่าก่อนนิดนึง แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนั่งรถไฟนะคะไปสนามบินนาริตะเพื่อเดินทางกลับมากรุงเทพแต่ว่าเส้นทางมันก็ไม่ได้เรียบง่ายสวยหรูอย่างที่เราพูดไว้ เพราะว่าก็ไม่ได้หาข้อมูลมาเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นการ search แล้วก็เดินทางเลย
ตอนนี้เราเช่า จักรยานของที่พักแล้ว ชั่วโมงละ 300ถูกอยู่ที่อื่นมันจะแพงกว่านี้ แต่พอเช่าที่พักก็มันถูก แล้วเราก็วันนี้เราจะย้ายเมืองไงไป Tokyo ดังนั้นอะเราก็เช็คเอาท์แล้วเราก็ฝากกระเป๋าไว้ที่ห้องเก็บของ แล้วเราก็เช่าจักรยานไปปั่น เล่นสักประมาณ3ชั่วโมง แล้วพอเรามาถึงเวลาเราก็เอากระเป๋ากลับ แล้วก็ไปขึ้นรถบัส ไปในเมืองต่ออีกทีนึง อันนี้คือจักรยาน ตอนแรกจะเช่าแบบสกูตเตอร์ไฟฟ้าแต่ว่ามันแบบ มันไม่ใช่อยู่แถวเนี้ย มันจะต้องไปเช่าที่อื่นอะแล้วแบบมันจะต้องไปไปมามา วุ่นวาย ก็เลยโอเคจักรยานก็ได้ว่าเดี๋ยวปั่นเอา ให้ขาแตกไปเลยวันนี้ ซึ่งเป้าหมายที่เรา ปักหมุดไว้ว่าจะไป 4 กิโลเมตร
อันนี้ก็จะเป็นภาพเส้นทางที่เราจะปั่นจักรยานกันนะคะ โดยหอมเนี่ยจะเริ่มจากที่พักแล้วก็ไปยังโออิชิปาร์ค ซึ่งเส้นทางอ่ะมันจะเป็นเส้นทางขับรอบทะเลสาบ kawaguchiko โดยระยะทางเนี่ยขาเดียวมันจะอยู่ที่ประมาณ 5 กิโลเมตร ดังนั้นไปกลับมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 กิโลเมตร ตอนปั่นจักรยานนะคะ หอมก็จะปั่นบนฟุตบาทแต่ว่าถ้าแบบมีคนเดินอยู่อ่ะ หอมก็จะให้คนเดินเท้าอ่ะเป็นใหญ่กว่าเรา คือต้องพูดไงอ่ะ เหมือนกับเราก็ต้องให้เกียรติเขามากกว่า เพราะว่าเรามาขับบนเส้นทางของเขานะ แล้วหอมก็จะขับไม่ได้แบบเร็วมาก ก็ขับไปเรื่อยๆ
วิวสวยจัด อุ้ยข้างหลังฟูจิ ถ่ายรูปก่อน อันนี้เพิ่งใส่ไว้กันหมวกปลิวแล้วก็มือเย็นมาก ตอนนี้เราก็ขับมาจนสุดทางแล้วแล้วเราก็จะไป ขับซ้ายต่อ
แล้วก็ระหว่างปั่นอะก็จะเห็นว่าแบบหอมถือกล้องค่อนข้างต่ำเพราะว่าหอมกำมันไว้กับแฮนด์หอมไม่ได้อยากยกขึ้นมาชูมากเพราะว่าเหมือนกับการเล่นโทรศัพท์ระหว่างปั่นจักรยานอะมันจะผิดกฎ ของเขาด้วย หอมก็อัดคลิปมาแค่แบบตอนกำอยู่กับแฮนด์มันก็จะเป็นมุมต่ำซะมากกว่าหรือบางทีอะหอมยกกล้องขึ้นมามันก็จะเป็นในช่วงที่มันไม่ค่อยมีคนสัญจรเพราะว่าสมมติว่าพอเรายกขึ้นมาเรากลัวว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุแล้วมันจะไปกระทบกับคนอื่นที่เขาเป็นผู้สัญจรเหมือนกันนะ
คือ ฟูจิอะ สวยมากแล้วก็ไม่มีเมฆเลยคือแบบฟ้าโปร่งเห็นแบบ เห็นครบอะเห็นครบคือครบเลยแต่ว่า แสงตอนนี้มันอยู่ประมาณกลางหัวเวลาถ่ายรูปคนออกมามันก็จะหน้ามืดมืด ไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าเราก็ไม่ได้อยู่ถึงเย็นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไป Tokyo ต่อแหละและเมื่อวานอะตอนเย็นก็ไม่ได้มาถ่ายเพราะอย่างที่บอกคือ ดูจากห้องพักเห็นเมฆปิดหมดเทอมนี่ก็เลยไม่ได้มาเลย ตามนั้น เดี๋ยวมาจักรยาน
เส้นทางนะคะมันก็จะมีบางช่วงที่เราอาจจะต้องดันเนินขึ้นบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ชันขนาดนั้นก็ปั่นไปได้เรื่อยๆระหว่างทางนะคะเราก็จะเจอคนที่ปั่นจักรยานเหมือนเราเนี่ยสัญจรไปมาแล้วก็ตอนหอมอยู่แบบทะเลสาบอ่ะคือแบบคนไทยค่อนข้างเยอะนะยิ่งสวนโอชิปาก็คือแบบโอ้โห ไทยทั้งนั้นเลยแต่ว่าหอมจะค่อนข้างหลีกเลี่ยงบริเวณพื้นที่ที่มีคนเยอะๆนะเพราะว่าส่วนตัวหอมไม่ชอบคนเยอะไม่งั้นหอมก็ไปพวกแบบวัดน้ำใสอะไรอย่างงี้แหละแล้วก็การที่แบบเข้าร้านอาหารหลายๆร้านกินถ่ายรูปเล่นก็ไม่ใช่ทางเท่าไหร่หอมชอบแบบทำกิจกรรมมากกว่าก็เลยมาปั่นจักรยานเล่นนี่แหละตอนแรกจะไปขับ ATV เข้าป่าด้วยแถวๆนี้มันมีนะหอมหาข้อมูลได้แต่ว่าสุดท้ายหอมก็ไม่ได้ไปเหมือนเวลามันไม่ได้แล้วก็คนสอนเขาจะพูดแต่ภาษาญี่ปุ่นอะหอมก็เลยไม่ไปอะ
ตอนปั่นจักรยานแล้วเจอลมแรงๆอากาศหนาวอะ เสื้อตัวนี้ที่มันแบบติดขึ้นมาถึงเนาะ ช่วยได้มากเลยเพราะว่ามันจะไม่เย็นมาก ตอนนี้เราก็เจอตู้ที่ ขายชานมที่เราอยากกินแล้วเพราะมันเป็นตู้ชื่อแบรนด์เขาใช่ไหมวะ นี่ จริง นี่ อยากกิน ชอบมากมันอร่อย แต่เมื่อวานกินของรอสดแล้วมันรสชาติแปลกๆนิดนึงต่างจากตอนที่กิน ที่ตู้นี้ก็มี อันนี้ของอะไรอ่ะ อันนี้อะไรวะเอออันนี้นั่นแหละทั้งหมด140 เยน มันขวดน้อยแน่เลยว่ะอยากกินเยอะๆอ่ะ เอ้ย140 140คือมันกินได้ไหม ต้องหยอดแบบ นี่พอหยอดเหรียญครบมันถึงจะขึ้นให้เรากด ว่าอันไหนได้ ก็อันนี้ไง
มันใช่อันนี้จริงๆเหรอที่อยากกินอะย้อนภาพแป๊บ
นี่อยากกิน ก็อันนี้ไง อุ้ยไอ้เหี้ยผิดน้ำ ไอสัตว์เอ้ย ต้องกดน้ำใหม่ ไม่ได้อยากกินอันนี้อ่ะขอเงินกดใหม่ก่อน กดใหม่แล้ว กูงงซื้อน้ำสองรอบ รอบนี้ถูกต้องแน่นอน นี่ ขวดน้อยหนึ่งร้อนด้วย ได้เงินทอน60เพราะเรามีแต่200 เยน อันนี้คือเหรียญ50เพิ่งรู้ ตอนนี้เที่ยงกว่าแล้วเที่ยง15 นาทีเราต้องรีบกลับไปที่พักแล้ว เพราะว่าจะกลับตอนรอบบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่ง เพราะถ้าถึงช้ากว่านี้ก็คือไปช้อปปิ้งไม่ทัน เดี๋ยวต้องรีบไป ต้องไม่ไว้ถ่ายรูปอาจจะ โอเค แล้วก็อยู่ตรงสวนโอชิปาร์ค คนเยอะมาก แต่เราไม่ได้ถ่ายรูปเพราะข้างหลังก็เป็นfuji ปั่นจักรยานต่อ คือเราตอนนี้เราก็อยู่ที่โอชิฮะแล้วก็ ถ่ายรูป กับfuji ไปหลายรอบแล้ว แล้วก็จริงๆมันไม่ค่อยสวยหรอกแต่เดี๋ยวต้องไปคัดรูปแล้วก็แต่งรูปอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้เราจะกลับแล้ว แล้วก็จะกลับทางเดิมเพราะว่าถ้าไปอีกทางหนึ่งมันไกลมาก แล้วทีนี้คือตอนแรกบอกเขาว่าจะไปเอากระเป๋าตอนบ่ายโมงนี่คือประมาณบ่ายโมงสิบแล้วมันแบบเลทแล้วเราต้องรีบทำเวลาแหละ แพลนเพลินที่จะแบบไปช้อปปิ้งก็ไม่รู้จะช้อปปิ้งทันหรือเปล่าวันนี้ ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงแต่ว่าต้องรีบกลับ ตอนนี้เราก็ ขึ้นจักรยานแล้วก็เอาของเรียบร้อย ไป Tokyo เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ Kawaguchiko Station ประมาณ 1.4 กิโล เดินไปก็จะเห็นฟูจิไปด้วยแหละ เพราะเราจะเดินไปทางนั้น คือโต ล้อสั่น มีคนท้ายมีสายอยู่ ใกล้ถึงแล้วแหละ เมื่อกี้เป็นที่เป็นเรื่อง Oh, sorry. ใช่หรอ เดี๋ยวขอเช็คก่อน ไม่ใช่อันนี้มันชุดเช่าชุดกิโมโนะหรือว่าใช่วะ ยังไม่ถึง เดินไปอีกนิดนึงก่อน เดินต่อไม่เกี่ยว ต้องไปซื้อตั๋วก่อน
Sold out, you need to go there by train.
Train.
Train to get to where you want to go, express train or local train?
Oh, sorry.
Express train? Express train?
How much?
4,130 yen. Local train, 2,710. So local train?
Okay.
And you have IC card, Suica.
Yes, I have.
And you just tap. You go to Otsuki,
Cash. Uh-huh.
change at Otsuki to Shinjuku.
Okay.
Next train, 326.
Okay.
Okay, 326. Huh? Local train. Okay?
Can I? Okay. Okay.
ในคลิปที่พูดโอเคโอเคอ่ะเหมือนจะเข้าใจทั้งหมดนะ แต่ว่าไม่ใช่ณจังหวะนั้นคือตาลอยมาก คือจับได้เป็นบางคำอ่ะ แล้วใช้ Google Translate แบบนั่นตลอดก็ไม่ได้เพราะว่าเสียงรบกวนมันค่อนข้างเยอะ ก็ใช้จับใจความเป็นคำๆแล้วก็เข้าใจเป็นบางส่วน เข้าใจได้ว่าเราจะไปด้วย local train คือรถไฟท้องถิ่น ตอนเวลา 3 โมง 26 นาที แล้วก็ใช้ IC card แตะ ราคาประมาณ 2,000 เยน แต่ว่าส่วนที่เขาบอกว่าเราจะต้องเปลี่ยนขบวนที่โอซุกิอ่ะฟังไม่ออก มันก็เลยจะเป็นเหตุการณ์ <laughs> ถัดไป เพราะว่าพอหอมขึ้นรถไฟอ่ะ หอมก็หลับ แต่ความพิเศษมันอยู่ตรงที่หอมไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุก เพราะหอมคิดว่ามันนั่งยาวไปเลย จริงๆนะตอนนั้นน่ะหอมก็เปิด Google Map ดูไปพลางๆนะ แต่เหมือนน่าจะปักปลายทางผิดหรือว่าเส้นทางผิดสักอย่างหนึ่งอะเพราะว่าใน map หอมอะ <laughs> มันก็บอกว่านั่งรถไฟ local อย่างเดียวไปจนถึงปลายทางเลย จนมันรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งตอนที่คนเขาลุกกันพรึบแล้วก็ออกกันไปอะเราก็เลยตื่นแล้วแบบเฮ้ยคนเขาออกไปไหนกันหมดวะ เราก็เลยเดินออกตามเขาไป แต่ว่าตอนที่เราถามเจ้าหน้าที่รถไฟอะว่าแบบถ้าสมมติเราไปชินจูกุอะเราไปคันนี้ใช่ไหมฟูจิเอ็กเพรสเขาทำหน้าตายึกยักยึกยักอะเหมือนกับว่าเอ้ยเราไม่มีตั๋วที่เราซื้อพิเศษมา เรามีแค่ IC card อย่างเดียวมันไปไม่ได้อะแต่เขาก็ทำมือ feel แบบเออเออไปก็ได้ เพราะว่าตอนนั้นคือรถไฟมาถึงแล้วอะ
ตอนแรก
เราก็เลยโดดขึ้นรถไฟเลย
คิดว่าบัตร IC ใช้ไม่ได้แต่ว่าต้องซื้อแบบจองเท่านั้นแบบว่า ก็กลัวไงว่าเอ้ยเรา มันจะโดนกล่าวหาว่าโกงอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะก็เลยแบบว่า มาถามที่แบบ JR ตรงเนี้ยว่าแบบเราก็เปิดข้อความที่เราพิมพ์ไว้ตั้งแต่บนรถไฟอะว่าแบบเอ้ยเออเราไม่ได้เราขึ้น Limited Express มาหรือว่า จากโอซุกิอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ไม่ได้ซื้อตั๋วเขาลืมซื้อไว้ตั้งแต่ kawaguchiko อะไรอย่างเงี้ย ขอซื้อตั๋วเพื่อจ่ายได้ไหมอะไรอย่างนี้แล้วเขาบอกว่าขอเช็ค IC card มั้งแล้วพอเราไปแตะเขาก็โอเคแล้วเขาบอกว่าเราสามารถแตะ IC card ออกได้เลยก็เลยงงว่าเอ้า งงอยู่เดี๋ยวลองแตะดูอีกทีนึงว่ามันได้ไหม ก็ถ้าได้ก็โอเคตามนั้นแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะต้องไปที่อุเอโนะและตอนนี้เราต้องไปที่อุเอโนะใช่ไหม แล้วไอ้ตรงป้ายข้างหน้าของว่าสาย JR สีเขียวๆอ่ะมันคือ14 15แล้วเราก็ดูว่า อันไหนวะ14หรือว่า15แต่ว่า15มันมีคำว่าอุเอโนะเราก็เลยคุยแล้วกัน 15 นะลองดู ฟอร์ มีคนรู้จักจริง
คือจะบอกว่านอกจากสถานีใหญ่แล้วอะเส้นทางการเดินไปขึ้นรถไฟอะคือเดินไกลอะดูจากในคลิปได้เลยเดี๋ยวก็ให้ดู อันนี้คือเดินมาไกลแล้วนะ แต่ว่า
งง
ก็ยังไม่ถึงจุดที่เราขึ้นแต่เราก็หยุดถ่ายคลิปไปก่อน แล้วณจุดเนี้ยก็ถึงที่สถานีอุเอโนะแล้ว ตรงจุดที่หอมอยู่น่าจะเป็นชั้น 2 แล้วหลังจากนั้นอะเราก็ต้องเดินขึ้นมาชั้น 3 ซึ่งพอชั้น 3อะมันจะเป็นร้านค้ามากมายเลย คือเหมือนกับสนามบินอะคือมันใหญ่มากๆเมื่อเทียบกับรถไฟบ้านเรารถไฟบ้านเขาเทียบเท่ากับสนามบินบ้านเราได้เลยอะในความรู้สึกหอมนะ แล้วแบบพอเราขึ้นมาชั้น3ใช่ปะมันควรที่จะแบบออกได้แล้วไหม แต่ไม่จ้ะ ถ้าเธอจะออกเธอต้องเดินลงมาชั้น1คือมันจะขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ย เท่าที่รู้สึกนะ มันก็เลยงงและสับสนเว้ย แล้วก็ทางออกก็เยอะ แล้วหอมก็ยืนดูแผนที่อ่ะ พร้อมกับเปิด Google Map เพื่อเช็คว่าเอ๊ะทางที่เราไปอะมันถูกทิศไหมนะ คือมันงงมากจริงๆ แล้วก็เหมือนกับเจอคุณลุงคุณป้าที่เขามาเที่ยวญี่ปุ่นกัน2คนน่ะ มาดูแผนที่เหมือนกันหอมก็เลยทักเขาแล้วสรุปก็เดินออกมาด้วยกัน แล้วก็แยกกันตรงจุดซื้อตั๋ว เพราะว่าหอมจะต้องเดินออกสถานีอูเอโนะเพื่อไปยังที่พัก แต่ว่าเขาก็จะไปชินคันเซ็นต่อ
อันนี้คือสถาน อุยเนาะถ้าทางออกกูก็งงแล้ว
จากทางออกสถานีที่เราออกมานะคะ เดินไปยังโฮสเทลที่เราจองไว้เนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.4 กิโลเมตร จริงๆอ่ะ ถ้าหอมไปออกอีกทางนึงอ่ะ มันจะใกล้กว่านะ แต่ว่าเราเน้นทางออกที่เราชิน มันก็เลยไกลนิดนึง แต่ว่าถ้านับรวมกับการเดินวนแล้วเดินอีกในการหาทิศอ่ะ มันก็จะไกลกว่านี้แหละ
คือโมโนเดินผ่านตรง อุเอโนะ station มาแล้วมันก็บอกว่า คนน้อยๆทางค่อนข้างจุดตอนแรกที่แบบจองแบบว่าเอ้ย 1.4 โลชิวๆน่ะ เนี่ยคือต่อแหละว่า ขากลับอ่ะ เอากระเป๋าฝากไว้ที่อันนี้ดีกว่า ตู้ฝากขี้เกียจเดินไปเดินมา เดี๋ยวมันไม่ทันก็ คือตอนนี้ 1 ทุ่ม ก็รู้สึกเริ่มเปลี่ยวแล้วทางที่เรามา ก็ไม่น่าจะไปที่ไหนแหละ น่าจะหาข้าวกินแล้วก็นอน หรือกูควรซื้อข้าวเข้าไปเลยวะ ดูดิ เนี่ยกูมาพักในโซนที่แบบว่า ไม่มีคนเหรอวะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงที่พักแล้ว อ๋อถึงแล้ว Hi check in.
What is your passport?
ตอนนี้ก็เข้าที่พักมาแล้ว เราได้อยู่ชั้น 4 แล้วกดลิฟต์ไป ชั้น 4บอกว่า ชั้น 5จะเป็นที่อาบน้ำแล้วก็ที่ซัก
ที่นี่นะคะมันจะมีห้องสำหรับหญิงล้วนหอมก็เลยจองห้องนี้มาแล้วก็เลยอยู่ชั้น 4 ถ้าเป็นห้องรวมชายหญิงอ่ะมันจะอยู่ที่ชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 ซึ่งพอเข้ามาในโซนที่พักของเราเนี่ยมันก็จะมีห้องส้วมให้เข้า 2 ห้อง แล้วก็จะมีก๊อกน้ำไว้สำหรับล้างหน้าแปรงฟันหรือแบบแต่งหน้าก็แล้วแต่ก็รู้สึกว่าโอเคนะมี Wi-Fi ให้ด้วย แล้วก็ก่อนเข้าไปยังที่ที่เรานอนอ่ะเราก็ต้องเก็บรองเท้าไว้ในล็อกเกอร์หมายเลขเตียงของเรา แต่ว่าความกว้างของเตียงที่เรานอนแล้วก็บริเวณมันจะเล็กกว่า Hakuba นะ คือมันแบบพอดีเตียงเลย พอเก็บของเสร็จอะไรเรียบร้อยนะคะ หอมก็จะออกมาหาของกิน ซึ่งร้านเนี้ยตอนหอมเดินเข้าซอยอ่ะหอมเห็นแล้วว่าน่าสนใจ ก็เลยแบบเล็งๆไว้ แล้วก็มาเปิด Google Map อีกทีนึงว่าแบบมีร้านไหนใกล้กว่านี้ไหม หรือว่ามีร้านอื่นที่น่าสนใจไหม สรุปไม่มี มีแค่ร้านนั้นร้านเดียว แล้วก็มันค่อนข้างดึกแล้วไง มันก็เลยเหลืออยู่แค่ไม่กี่ร้าน แล้วก็พวกร้านสะดวกซื้อมันก็อยู่หน้าปากซอย เราก็เลยต้องเดินออกไปกินนั่นแหละ
เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำ ห้องอาบน้ำอยู่ชั้น 5ทางชั้น
หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ หอมก็จะไปอาบน้ำที่ชั้น 5 ซึ่งชั้น 5 เนี่ยก็จะเป็นห้องอาบน้ำซะส่วนใหญ่แล้วก็มีห้องส้วมบ้างเล็กน้อย และก็จะมีโซนสำหรับซักผ้า นั่งทานข้าว ห้องนั่งเล่นอะไรอย่างนี้ ในส่วนของตัวห้องน้ำนะคะ ก็มีอุปกรณ์ให้ครบเลย เครื่องทำน้ำอุ่น มีแชมพู มีไดร์เป่าผม มีตะกร้าใส่ของให้เราพร้อม แต่ยกเว้นพวกแปรงฟันยาสีฟัน แล้วก็ผ้าเช็ดตัวนะ ส่วนใหญ่เราต้องจ่ายเพิ่มตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมานะคะ หอมก็เช็คเอาท์ประมาณ 10 โมง แล้วหลังจากนั้นหอมก็จะเดินไปยังอุเอโนะเพื่อหาที่ฝากกระเป๋าก่อนไปช้อปปิ้งที่ชิบูย่าอีกทีหนึ่ง
ที่เราพัก โอ้โหกระเป๋าหนักมาก รู้สึกปวดหลัง ตอนนี้เดินมาถึงอุเอโนะ station เดี๋ยวจะไปฝากกระเป๋าฝั่งนู้น ใช่ฟ้าละ
จะบอกว่าตรงบริเวณนี้เนี่ยมีตู้ฝากของค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่ามันเต็มอันที่เหลือก็จะเป็นล็อกเกอร์อันเล็กๆอะซึ่งเราจะฝากกระเป๋าที่เราแบกไงมันต้องเป็นไซส์ใหญ่ มันไม่สามารถฝากได้ หอมหาในสถานีกินซ่า ในสถานี JR และข้ามไปยังสกายไลน์อะคือเดินวนไปวนมาประมาณ 40 นาที แล้วหอมรู้สึกว่าไม่ได้แล้ว ถ้าหอมเดินวนหานานกว่านี้อะมันเสียเวลาหอมจะไม่ได้มีเวลาไปทำอย่างอื่น ไม่มีเวลาช้อปปิ้งทำอะไรเลย หอมก็เลยตัดสินใจว่าได้เดินแบกเป้ช้อปปิ้งก็ได้วะ
เหมือนกูคิดผิดเลยที่ไม่เอากระเป๋าฝากไว้ที่โรงแรม ไอ้สัสเอ้ย ตอนนี้ก็คือเพิ่งได้ล็อกเกอร์ อันนี้600 เยน ใส่เป้ backpack ได้ คือตอนแรกอ่ะ มันไปหาตรงแถวแถว M เอ้ย JR ตรงอุเอโนะ station แล้วมันแบบว่า ไม่มีเว้ย คือแม่งเต็มหมดเลยแล้วทีนี้ก็เลย ไม่เอาแล้วกูเดินหากระเป๋าดีกว่าเห็นมันมีร้านรับฝากกระเป๋าด้วยก็เลยเดินแล้วทีนี้ก็เลยแบบ เดินลัดมาแล้วก็บังเอิญเจอแล้วแม่งว่างว่างเยอะมากก็เลยแบบฝากเลย สบายใจมาก
แล้วหลังจากนั้นอะหอมก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งไปยังตลาดอเมโยโกะเพื่อที่เราจะหากระเป๋าลาก
ไปช้อป
20 นิ้ว ซื้อของช้อปปิ้งแล้วก็ใส่ในกระเป๋าเพื่อ carry on บนเครื่องโดยแบบไม่ต้องเสียตังค์โหลดเพิ่มนะ
จะหาไม่เจอกูเจอร้านนั้นโคตรกาก
พอหากระเป๋าอะไรเรียบร้อยเนี่ยเราก็มาหาข้าวกินต่อเพราะว่าตอนนั้นหิวมากเดินมาตั้งไกลคือหิวจริงๆ แล้วก็เจอร้านราเมงพอดีก็เลยเข้ากินราเมงอีกแล้วแล้วราคาที่เจอคือ 500-600 เยนคือถูกมาก เมื่อเทียบกับร้านสกีหรือว่าแถวแถวฟูจิอะที่เรากินนะคือแบบว่าตะลึงในราคามากแล้วแบบฮะก่อนหน้านี้ฉันกินราคาแพงมาตลอดเลยเหรอแต่ก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมันก็จะราคาแพงกว่า
เชื่อจานใหญ่มากไม่คิดว่าจะ จานใหญ่ขนาดนี้แล้วกูจะกินหมดไหมเนี่ย กินข้าวที่ร้านนี้ ตอนนี้อิ่มแล้วเดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งจริงๆจังๆ จะบ่าย 3จะบ่ายโมง ยังไม่ได้ช้อปปิ้งอยู่ ไปช้อปปิ้งได้กัน พร้อมใส่ของกลับ
อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้จะเป็นวันที่เราบินกลับกรุงเทพ ดังนั้นเวลาขึ้นเครื่องหอมอ่ะคือ3ทุ่ม เราต้องไปถึงล่วงหน้าอย่างน้อย 3 ชั่วโมง นั่นก็คือตอน 6 โมงเย็น แล้วระยะทางจากอุเอโนะอ่ะไปยังสนามบินอ่ะมันประมาณ 45 กว่านาทีแล้วก็ตีเป็น 1 ชั่วโมงเลย ดังนั้นเราจะทำยังไงก็ได้ ให้เรามาถึงที่อุเอโนะให้ได้ภายใน 5 โมงเย็น โอเค หลังจากจุดนี้เป็นต้นไปนะคะ หอมไม่ได้ถ่ายคลิปใด ๆ มาเลย เพราะว่าคือรู้ตัวแล้วว่าเวลาเหลือช้อปปิ้งค่อนข้างน้อย เราก็อยากโฟกัสกับเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าของเรามากกว่า ก็จะขึ้นเป็นไทม์ไลน์ให้ทุกคนได้ดูแล้วกันว่าเวลาที่บอกว่าน้อยอ่ะคือมันน้อยแค่ไหน อันดับแรกเนี่ยหอมอยู่สถานีอุเอโนะประมาณบ่ายโมงแล้วก็นั่งรถไฟนะคะ ไปสถานีชิบูย่าประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นหอมก็หลงทางอีก 30 นาที เพื่อหาร้านไปดองกี้อ่ะแต่แบบไหนๆก็หลงแล้วก็เลยแวะดูร้านอื่นบ้างเล่นๆ แล้วก็รีบๆเดิน แล้วมาถึงร้านดองกี้จริงๆ จังๆอ่ะก็คือตอนบ่าย2แล้วหอมก็ช้อปปิ้งแค่ 1 ชั่วโมงครึ่งเพราะหอมตั้งเป้าไว้แล้วว่าเฮ้ยบ่าย3ครึ่งอ่ะหอมต้องหยุดช้อปปิ้งนะหอมตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลย แล้วก็เดินไปจ่ายตังค์ระหว่างทางที่เดินไปก็ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะเพราะว่าคนมันเยอะลิฟต์ค่อนข้างเต็มแล้วก็ต้องมี trick นิดนึงในการกดมาชั้นล่างแล้วก็ขึ้นจากชั้นล่างไปชั้นบนสุดอีกทีนึงหลังจากนั้นพอจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อย4โมงเนี่ย4โมง15หอมก็มาอยู่ที่สถานีชิบูย่าแล้วก็นั่งรถไฟอีก 30 นาทีนะไปสถานีอุเอโนะ
ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงกว่า เราขึ้นเครื่อง3 ทุ่มเดี๋ยวเราจะเดินทางจาก อุเอโนะไป ไปสนามบิน แต่ว่าตอนนี้เรามาเอากระเป๋า นี่ อันนี้ที่เราฝากไว้แล้วอันนี้คือเราไปช้อปปิ้งเพิ่มมา
ตอนนี้นะคะหอมก็ขึ้นสกายไลเนอร์เรียบร้อยแล้ว แล้วหอมก็เตรียมข้าวมื้อเย็น มื้อไหนก็ไม่รู้ มื้อที่ 2 ของวันมากินด้วย ซึ่งซื้อจากลอสันที่อุเอโนะเพราะว่าถ้าไปถึงที่สนามบินอะหอมคงไม่ได้ไปซื้ออะไรกิน แล้วขึ้นเครื่องอะ6ชั่วโมงกว่าจะถึงกรุงเทพตี 3อะข้าวที่กินไปเมื่อกลางวันอะมันไม่น่าอยู่แล้วพลังงานหมดก็เลยต้องหาอะไรกินก่อน ก็เลยเลือกเป็นซูชินะ เพราะว่ามันน่าจะอยู่ท้องแล้วก็ผักแล้วจะบอกว่าผักอันนี้คืออร่อยมากคือมันกรอบมันหวานอะ
ตอนนี้6:30เราถึงสนามบินแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวต้องเดินไปที่แบบ ที่เช็คอินก่อนแล้วก็ เรื่องกระเป๋าตอนแรกว่าจะหาที่คืนบัตรซื้อกาแฟไม่เห็นอะก็เลย ช่างมัน เดี๋ยวค่อยว่ากันโอ้ยเชี่ย อืมให้คืนบัตรซื้อกะ เดี๋ยวเราเอาบัตรไปคืน จะได้เงิน
บัตรซุยกะนะคะหอมซื้อแบบที่มันสามารถคืนเงินได้อะแล้วก็ไม่ระบุชื่อดังนั้นตอนที่หอมเอาบัตรมาขอคืนเงินอะหอมก็จะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ประมาณ 220 เยนก็ถ้าใครไม่อยากเสียค่าธรรมเนียมอะก็จริงๆก็ไปใช้บัตรที่มันไม่มีค่าธรรมเนียมก็ได้นะน่าจะเป็นบัตรสีแดงๆอะก็ลองไปหาข้อมูลก่อนซื้อบัตรดู ลืมบอกว่าที่สนามบินนาริตะเขามีหลาย terminal เราต้องเช็คด้วยนะว่าขากลับอะเราต้องขึ้นที่ terminal ไหน ซึ่งตอนนั้นน่ะหอมไม่รู้เลยแต่ว่าหอมเลือกลงสถานีแรกที่มันจอดคือ terminal 23 เพราะว่าคนลงเยอะ คือทริปนี้ใช้ใจนำทางเยอะมาก แล้วก็โชคดีมากที่มันค่อนข้างถูก หลังจากนี้คือดวงไม่มีแล้วนะ ถูกใช้ไปหมดแล้ว
ทีนี้ที่ซื้อมาจากล็อกกี้มันมีพวกครีมอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นของเหลวมันไม่สามารถเอาขึ้นแบบ carry on ได้ต้องย้ายใส่กระเป๋าเองเดี๋ยวจัดแป๊บ
ของที่เราไปช้อปปิ้งมานะคะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกครีมเคิร์มอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นของเหลวเราไม่สามารถเอาใส่กระเป๋าลากเพื่อ carry on ขึ้นเครื่องได้ ดังนั้นเราต้องย้ายมายังกระเป๋าสะพายหลัง ซึ่งกระเป๋าสะพายหลังหอมซื้อน้ำหนักไว้ที่ประมาณ 20 กิโลพอใส่ของอะไรไปอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่ประมาณ 16 กิโลมันไม่เกินก็โอเค แล้วหอมก็พยายามเอาของที่มันหนักๆอะไว้ในกระเป๋าสะพายหลังให้หมดเลย อันที่เบาๆก็เอามาไว้ที่ carry on และอย่างหนึ่งก็คือหอมอะไม่ได้แกะสินค้าออกมาจากถุงนะกลัวมันมีปัญหา หอมก็เลยจะใช้วิธีการเอานิ้วเจาะให้มันเป็นรูแล้วก็ไล่ลมออกแล้วก็ยัดใส่กระเป๋าเลยก็จบทริปแล้วนะคะสำหรับการเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกในชีวิตของหอมหอมรู้สึกว่าทริปนี้เนี่ยหอมไม่น่าจะมีทางลืมเพราะว่าแบบมันเป็นครั้งแรกของเราอะแล้วเรารู้สึกสนุกกับมันมาก เรา happy กับการเดินทางของเรามากๆ ถึงแม้ว่าเราจะเจออุปสรรคปัญหาบ้างเล็กน้อย เจอเหตุการณ์บางอย่างที่มันทำให้เรารู้สึก fail แต่เราก็รีบขจัดมันทิ้งไปแล้วก็เที่ยวต่อเก็บเกี่ยวความสุขของเราต่อ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดู EP อื่นๆนะคะ ก็ลองไป ย้อนหลังดูกันได้ EP 1เนี่ยจะเป็นการเดินทางนะคะ จากสนามบินไปยัง Hakuba EP 2 จะเป็นการเล่นสโนว์บอร์ดทั้งหมด 4 วัน อาจจะมี trick บ้างเล็กๆน้อยๆมีคำแนะนำบ้าง แต่ว่าหอมก็ไม่ใช่คนที่เล่นสโนว์บอร์ดมาก่อน ไม่ได้เป็น pro player ถ้าอยากได้อะไรที่มันแบบ advance กว่านี้ก็แนะนำช่องอื่นของหอมจะเน้นเป็นการแชร์ประสบการณ์มากกว่า ต่อมา EP 3เนี่ยก็จะเป็นการเดินทางจาก Hakuba นะคะมายังทะเลสาบ kawaguchiko เพื่อชมภูเขาไฟฟูจิ EP 4 EP สุดท้ายก็เป็น EP ที่ทุกคนดูมานั่นแหละ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปหอม อย่างไงถ้าถูกใจเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์หรือกด Subscribe เป็นกำลังใจให้หอมได้ แต่ว่าจริงๆอ่ะหอมไม่ได้เป็นสายเที่ยวต่างประเทศนะทุกคนก็น่าจะรู้แหละ แต่ว่าหอมมาเป็นสายเดินป่าสายทำกิจกรรมมากกว่า ก็ฝากคอนเทนต์ถัดๆไปด้วยนะคะ
สองสาม